ขอบคุณลุงป้านะอาที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตัวเล็กๆ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพี่ตอนนี้นะคะ น้องมินนะคะกำลังมาช่วยพ่อแม่กรอบมะขามนะคะเพื่อจะเอาไปขายจะได้เงินเยอะๆตอนนี้นะคะ ไม่มีเงินสักบาทเลย ไม่มีสักบาทเลย แต่ว่าหนูมีนะ
มีเยอะแค่ไหน เงินอยู่ไหน เงินหนูอยู่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่ที่ไหนเพราะไม่เห็น
อ๋อก็อยู่ในเสื้อผ้าไง
ฮะ
อยู่ออมสิน
อยู่ออมสินนี่มีเยอะไหมล่ะ
เออ
อ๋อ ดีจังเลย
ได้เต็มถุงเลย เนี่ยเนี่ยไงได้เต็มถุงเบ้อเร่อเลย
อ่าทำต่อไป ทำต่อไป
ทำอะไรคะเนี่ย
กรอบมะขามด้วยพ่อค่ะ
เหรอคะ เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปขายจะได้เยอะๆนะคะน้องๆ
โอ้เหรอคะ อร่อยไหมคะมะขามน้องมิน
อร่อยมากเลย อร่อยหวาน
เหรอคะ อร่อยหวาน
อยากกินด้วยค่ะ
<laughs>
เอาขึ้นชั่งซิมันถึงเลขหนึ่งหรือยัง
เดี๋ยวยังไม่เต็มด้วยซ้ำเราให้เต็มถุง ตอนนี้นะคะ น้องมินนะคะ แกะมะขามแต่ว่าน้องมินจะแกะลูกเล็กๆ เพราะว่าลูกใหญ่น้องมินจะเอาไว้ขายค่ะ มา ป๊อปแปะเลย ค่ะหนูกัดได้เพราะว่าพ่อบอกว่าไม่มีสารเคมีเลยนี่มา ปากเคค่ะ
อ่ะ เมื่อไหร่จะได้กินโชว์ท่านผู้ชมเนี่ย
เอาก็มันมีสามชั้นอ่ะเพิ่งแกะได้แค่สองเอง
ก็กินเท่าที่แกะซะก่อน
กินให้ท่านผู้ชมดูว่ามันหวานไหม
นั่นแหละค่ะ
สวัสดีค่ะตัวนี้นะคะ
กินข้าวแต่ว่า
เดี๋ยวจะกินโชว์นะคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อืม yummy yummy แปลว่าอร่อยภาษาอังกฤษนะคะ ถูกไว้เยอะๆนะภาษาอังกฤษอะเพราะว่าพ่อหนูสอนค่ะ
ทำไมครับ
อร่อย
ก็ลองชั่งดูก่อนค่ะ เบาๆทำเบาๆ
หนึ่ง
ถึงหรือยัง
ใส่เลยไปอีก ใส่เลยไปอีกใส่
ใส่อีกค่ะใส่อีก เอาให้มันเลยเลขหนึ่งไปนิดนึง
ขอบคุณลุงป้านะอาที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตัวเล็กๆ